ออกมาเหมือนเป๊ะเลย
เหมือนแม่งทุกกิริยาเลยอะ
มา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 เร็ว
หนูออก หนูออกมาจากห้องคลอด เป็นไง เหมือนมึงไหม
เอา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 
ไม่ว่าจะร้องไห้เห็นหน้ารถ
มามาเร็วๆไม่ทันแล้ว
รถเข็นทับเกวียน
มาไม่ยากพอ
เอาอัดคลิปไม่ต้องเอาออกนะเมื่อกี้ได้กล่องแล้ว
ไม่ด่าไม่มี
มาครับ เอารถแวนหกไปล้างไหมครับ
ยังไม่ต้องยังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
เอออย่าเพิ่งอ่ะ ฝนซึมขนาดเนี้ย
ยังยังมันมีของอยู่
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ล้างเองได้ก็ล้างเด้อยอดอย่างเงี้ยทำอะไรกันเองได้ก็ทำเด้อ
มัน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 
นั่น
ว่างกันจะตาย
ไปกินไป
นั่นไป
เร็ว
อะไร
ที่ที่ล้างรถ
ไปกินข้าวเร็ว
ช่วยช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยช่วยเถอะอันไหนลดค่าใช้จ่ายให้หน่อย
บวาง
อ้าม
อะอะอะมือละตานขอทิชชู่หน่อยดิ
เบิดแล้วมีตังค์เบิดเบิดกัน
โอ้ยให้กินโลดอะไรกินแล้วโนน
เอามามาเอาน้ำกินน้ำกินน้ำ
อืมจะหันไปไหนแล้ว
มากินน้ำ
น้ำเดินน้ำหน่อยเร็วอืม อืม
อ้าวโอน อันนี้ง่วงนอน
อ้าว
โอ้ย
สับประงกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเงบบุ๊บ
เออเนี่ยหลับในวะ
นิวมันเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
ง่วงเหรอลูก
หนูก็ว่าอยู่เอ้าทำไมเป็น
นอนก่อนลูกนอนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ายน้ำ
ง่วงก็นอนไปเลย
ทำไมเป็นสีเงือบๆอยู่เลย
สีเงือบเงือบ
มันง่วง
ไอ้คนนี้เอง
นี่แหละหัวเราะหลาน
โอ้ ย
นอนไปเลยเอานิ้ว
หัว
นอนทับที่นอนน้องไปเลย
หัวแทบทิ่มเลย
มามา
มามา
รัดออกมา ออกมาแล้วกางที่นอนน้องออก
เออนิ้วง่วง
เอาแล้วชักเอื่อยๆแล้วครับ
หลับนะ
สักเอื่อยแล้วครับ
ชักเอื่อยแล้วโอ้ยสองป่องเลย
บอสออกมา บอสมาออกมาเร็วให้คนนิวนอน
เอาดูท้องก่อนทำดีๆ
บอสมาหาแม่ ออนิวไปเอาของปลาวานมาไป
เออ
อืมอืม
นอนฝั่งนู้นอ่ะ
เอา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 
ชวนแม่
ดูท้องก่อนนี่
พี่ตาลเจอแล้ว เออวางไว้ที่นอนนั่นแหละ
อ๋อเกี่ยวอยู่
อ่ะอ่ะมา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 
มามา
ฮะ
เอาอีกใบหนึง
เฮ้ย
อุ้ยจะอ้วกแล้ว
แอะแอะ
พอแล้ว
พอพอพอ
เอาไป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 แม่แม่
อ้าวเวรแล้วร้องแล้วอ่ะมา
ตัวไม่ยังกระตึกเลย
อ่ะมามา
เอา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 มามามากินข้าวเก่งเว้ยไม่ตายแล้ว เอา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  เอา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 
อันนี้อันนี้
เอารู้กี่กัด
เราแน่นอน
เอาโอ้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 
มึงจะเอาอีก
ไม่เอาไม่เอามือนั้น
มัมแมม
ไปเร็ว
พอแล้วเกงจะแตก
พอละ อืมพอละพอละพอละ
ๆอืมอืม
อือหือน้ำกินน้ำลูก
เอาอีกน้ำอีก
เอานะข้างเดียว
เอามาใกล้ๆเลยสิ
เดี๋ยวก็มั่งอีตัวปู่นั่นแหละตัวดีอีเนี่ยสอนแต่ละอย่าง
ตากินข้าวแล้ว
อ่ะพอแล้วบอเบ๋ไปเดินไปเดินไปเดินไปไป
พอ
เอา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 ไปไปไปล้างปากไปเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
พอแล้วเยอะเกินไปแล้ว
หิวข้าวจนจะเป็นลมแล้ว
อืม
หิวข้าวไม่ได้กิน
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำนอนไป
อ่ะ อ้าวหิวข้าวเหรอลูก
เอานิ้วหิวข้าวใช่ไหม
แม่ก็ซื้อข้าวให้อยู่เหรอ
นี่นี่
กิน
เอาบ่เอาบ่เอาปลาทูบ่
เขาซุกไว้
เอาเอาปลาทูข้าวปลาทูมาไม่ต้องรอแม่
เขาซุกแล้วเขาซุกแล้ว
เอามา
มามาเดี๋ยวเห็น
นานเอาข้าวมา.